มาเที่ยวซานฟรานซิสโกรอบนี้ตอนแรกกะโทรหาพี่แจ็คเลยนะครับเพราะผมเนี่ยเห็นรถในเมืองไม่มีคนขับหลายคันเลย แต่จริงๆไม่ใช่ครับ นี่คือรถ Waymo รถยนต์ไร้คนขับของดีเทคโนโลยีล้ำประจำซานฟรานส่วนเรื่องของราคาโดยสารเดี๋ยวมาบอกกันท้ายคลิปนะครับ Waymo เป็นบริษัทในเครือของ Google หรือ Alphabet เริ่มต้นในปี สองพันเก้า ภายใต้ชื่อโครงการ Google Self Driving Car Project ก่อนมาใช้ชื่อ Waymo ในปี สองพันสิบหก จุดเด่นของ Waymo คือระบบอัตโนมัติระดับสูงสุดที่ใช้เซ็นเซอร์และ เอ ไอ ในการขับขี่ โดยไม่ต้องมีคนคุมหลังพวงมาลัยเลย วันนี้นะครับเรามาดื่มกาแฟที่ร้าน The Coffee Movement ถนนวอชิงตันครับ เราจะเดินทางจากเส้นนี้ไปยังถนนลอมบาร์ดสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของที่นี่ ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสาม ไมล์หรือประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ เปิดแอป Waymo One ง่ายๆ เลือกจุดรับและจุดหมาย ระบบก็หารถให้ทันที ไม่มีอ้างว่าส่งอู่รับแต่ฝรั่งไม่กดมิเตอร์ไกลเกินไปไม่เคยปฏิเสธผู้โดยสารเลย ทีนี้ก็ไปยืนรอที่จุดรอรถ จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นจุดรับผู้โดยสารของ Waymo ผมก็มายืนรอสบายๆครับ บรรยากาศรอบๆเป็นย่านเมืองแบบเงียบสงบ ไม่นาน รถก็แล่นเข้ามาจอดตรงเวลาเป๊ะ ประตูเปิดเองอัตโนมัติ แค่แตะหน้าจอเพื่อยืนยันตัวตน แล้วก็ก้าวขึ้นรถได้เลยทันที รถที่เรานั่งนะครับคือรถจากัวฮะ เบาะนั่งนุ่มมาก มีหน้าจอบอกเส้นทางตลอดเวลา พร้อมเสียงแจ้งเตือนว่ารถกำลังทำอะไรอยู่ เช่น เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวากำลังหยุดนะ ระบบ จี พี เอส ของ Waymo เนี่ยดีมากจริงๆ เราอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ไม่มีคนขับแล้วมันจะปลอดภัยไหมนะ แต่ Waymo เนี่ยขับนิ่มมากนะฮะ รู้สึกปลอดภัยแม้ไม่มีคนขับอยู่ด้านหน้า ถ้าเบื่อๆก็ลองเปลี่ยนเพลงในรถได้นะครับ ระยะทางแค่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ไมล์ใช้เวลาประมาณ หก นาที ไม่นานก็ถึงแล้ว พอรถจอดที่ลอมบาร์ดสตรีทซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นถนนคดเคี้ยวที่สุดในโลก ผมก็ก้าวลงจากรถสะดวกและง่ายดายมากๆ จากนั้นก็ได้เดินชมความสวยงามของบ้านเรือนดอกไม้ และวิวเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ของถนนลอมบาร์ด ค่าโดยสารวันนี้นะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่เก้า ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ บาท ราคาสูงกว่า Uber ที่ขับรอบเมืองนิดหน่อย แต่แลกมากับความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยที่ดีมากๆเลยครับ ประสบการณ์ Waymo ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดโลกใหม่ของการเดินทางจริงๆ ใครมาเที่ยวซานฟรานซิสโกแล้วอยากลองนั่งรถไร้คนขับสักครั้ง ผมบอกเลยว่าห้ามพลาด